แบบ คนเพิ่งเล่นก็คือเข้ามาตรงนี้ค่ะทุกคน ตกปลา ลากไปให้ตรง ไม่ตรง อุ้ยได้แล้วก็กดอันนี้ค่ะ วิธีขายก็เข้ามาที่คนนี้ แล้วก็กดเอานี้ ได้เงินขึ้นมา หาได้ตามทุกคนเลยนะคะ ก็คือมาตรงนี้ มันมีร้านขายพิซซ่า ก็คือทำขายนะคะทุกคนอันนี้ เดินมาค่ะ มันจะมีตรงนี้ให้กดนะคะ กดไป ไก่ ทุกคนจะเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือกดตามเลย ของเรามันไม่ขึ้นแต่เดี๋ยวมันจะขึ้นเอง กดย้ำไปประมาณ108รอบแล้วนะ เข้าไปในเน็ตไก่นะ ไม่ได้เนี่ยทุกคนเห็นไหม วงเล็บเน็ตไก่ตก เอานี้ทิ้งไปก่อน อีนู่น คือต้องรอนะทุกคน ไม่นานมาก แล้วเราก็กดไปก่อน กดตรงนี้นะทุกคนก็จะได้เงินมา 20สำหรับคนที่
เราก็จะได้เงินมานะคะทุกคน
อยู่ คลิปสำหรับวันนี้
คือ
ไม่
เงินหาง่ายมากแค่ตกปลากับขายของนะคะทุกคน
เรา
แบบแค่นี้สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะคะ